ครับวันนี้พบกับผมนะครับสิริพงศ์นะครับจากเพจ Yaris Ativ Super Eco Car by Toyota กรุงไทยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าบนโชว์รูมของเรานั้น มีรถรุ่นไหนนะครับที่พร้อม ให้ลูกค้าได้ชมบ้างนะครับผม คันแรก Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันที่สอง Yaris Hatchback หนึ่งจุดสอง Sport ราคา หกแสนเก้าพัน บาทครับ คันที่สาม Yaris Sport Premium X Urban ราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ คันนี้คันที่สี่ Ativ Sport Premium ราคา หกแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ คันที่ห้า Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันที่หก Ativ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ และทั้งหมดนี่ก็คือ คลัง Yaris Ativ ที่เราแจ้งไปนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Yaris Ativ นะครับ สามารถติดต่อกับ ทีมงานของเราได้นะครับ กับเพจ Yaris Ativ Super Eco Car นะครับ by Toyota กรุงไทยนะครับ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ